สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัด อุดรธานีนะครับวันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็วันนี้ก็มาแนะนำรถ ในร้านนะครับคันแรกเป็นคูโบต้า แอล สองสี่ศูนย์ นะครับ คันนี้เครื่องดี อ่า พี ที โอ ใช้งานไม่ได้นะครับขายตามสภาพ เก็บสีให้นะครับสวยๆเลย มีมาพร้อมกับผานสามนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทส่งฟรีให้สาม สามร้อยกิโลเมตรแรกเลยนะครับวันนี้ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ คันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับติดชีพ ราคา สี่แสน เก้าหมื่น บาทนะครับตัวนี้เช็คสภาพพร้อมใช้งาน ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ รถใช้งานมาไม่เยอะนะครับสวยๆแห้งๆเดิมๆนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับ สีสันสวยๆนะครับ ยางหลังอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท้ายสวยสีเดิมหมดทั้งคันนะครับ สีสันสวยๆ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับต่อรองลดได้บ้างนะครับ หลังคาดีนะครับเปลี่ยนใหม่แล้ว ไม่แตกนะครับ ใช้งานประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับคันนี้รถจดทะเบียนปี หกสิบ นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับเช็คพร้อมใช้ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ตัวรถไปดันติดคีบนะครับ คันนี้คูโบต้า แอล สี่ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับตัวนี้ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับเช็คพร้อมใช้เหมือนกันนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ผ่านพวนนะครับ คันนี้ ยางประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดท้ายเก็บเช็คเปลี่ยนให้หมดนะครับตัวนี้เก็บสภาพพร้อมใช้ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับตัวนี้ สวยๆเลยงานคุณภาพจาก ว.เจริญแทรกเตอร์นะครับเดี๋ยว เก็บชุดประกอบยังไม่เสร็จเดี๋ยวเสร็จแล้วรีวิวการทำงานให้ดูนะครับ พาไปชมรถฝั่งนู้นสักหน่อยนะครับ มาชมกันต่อนะครับฝั่งนี้ก็จะมีอิสกินะครับตัวนี้ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สวยๆพร้อมใช้นะครับเครื่องยนต์สามสูบสามสูบเทอร์โบนะครับยาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีท่อนปนเป็นสีเดิมหมดนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้เช็คพร้อมใช้เหมือนกันนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ คันนี้ หกพันหกร้อย นะครับฟอร์ด หกพันหกร้อย นะครับเช็คพร้อมใช้เหมือนกันนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่คู่หนึ่งนะครับ ยางหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่เช็คระบบ พร้อมใช้งานนะครับสวยๆเลย สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกเหมือนกันนะครับ ใบดานผ่านเจ็ดนะครับ หกศูนย์สี่ศูนย์นะครับคันนี้ เปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับ สีเดิมทางคันสวยๆนะครับคันนี้ เช็คพร้อมใช้ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับเก็บสีให้ด้วยนะครับต่อรองรถได้อยู่นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับยางหลังก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยๆเลย คันต่อไปคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับคันนี้เช็คพร้อมใช้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกเหมือนกันนะครับ ไปคันนี้ยังอยู่นะครับตัวสามสิบเก้า ไปส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดสกลนะครับมาดูแล้ว แอร์ไปส่งเลยนะครับคันนี้ ตัวนี้ตามสภาพ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ เครื่องหลวมหน่อยเนี่ยนะครับตัวนี้ เช็คสภาพฟิตเครื่องให้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้เล่มทะเบียนครบครบนะครับ L I E F สามห้าสองนะครับตัวนี้ ยันมาสามสิบห้าแรงนะ <coughs> เครื่องเกียร์ดี <coughs> เครื่องไม่ค่อยดีนะครับถ้าเช็คเครื่อง อ่าเครื่องเครื่องหลวมหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเช็คฟิตเครื่องให้อ่าฟิตพร้อมใช้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับตัวรถใบดันแล้วก็ ผ่านห้านะครับอุปกรณ์ตาช้างนะครับ ยาง เปลี่ยนใหม่ยังไม่ทันใช้งานนะครับดอกยังอยู่ผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ สวยเดิมนะครับ ผานใส่รถฟอร์ดนะครับ มีหลายตัวนะครับผานสาม ราคา ประมาณสองหมื่นห้าพันนะครับ ผานสามใส่รถรุ่น L คูโบต้าก็อยู่ที่ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับ โรตารี่ตัวนี้เมตรแปดสิบห้านะครับ ใส่คูโบต้านะครับตัวนี้ สภาพ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยๆเลย ราคา สามหมื่นห้าพัน นะครับต่อรองได้นะครับ มาดูพวกอุปกรณ์โรตารี่นะครับตัวนี้โรตารี่ของ นาซา นะครับตัวตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ เมตรแปดเมตรหกสิบนะครับ ราคาของใหม่นะครับ ราคา สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับลดพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้ตัว เมตรแปดสิบห้านะครับของยี่ห้อนาซาอ่า ซันนี่นะครับตัวนี้ตัวนี้จาก ห้าหมื่นหนึ่งพัน ลดให้ สองพัน นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวเมตรแปดสิบห้านะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับของโชคชัยนะครับ ซี เอ็ม โชคชัยของดีมีคุณภาพนะครับ รับประกันบริษัททุกตัวนะครับ ผานพวนนะครับผานพวนใบยี่สิบสองราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ใบยี่สิบสี่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ผานขุดมันนะครับหมื่นหนึ่งหมื่น กับ ห้าร้อยบาทนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ ผานยกล่องนะครับตัว ตัวนี้ของ บริษัท พี พี เค นะครับตัวนี้ใบยี่สิบสอง ราคา หมื่นหกพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ใบยี่สิบสี่เอ้ยใบยี่ ใบยี่สิบสี่ของ ของ พี พี เค ราคา หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ของกูหลินใบยี่สิบสองโครงกว้างนะครับ บริษัทรับประกันหนึ่งปีนะครับของกูหลินอันนี้ราคาอยู่ที่ หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ สนใจสินค้าตัวไหนนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ